Thank you, next, next, thank you, next, next, thank you, next. I'm so fucking grateful for my ex.
สวัสดีค่ะ Welcome to Thainy.perfumes กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลุคผมม้ายาวแบบนี้เลยนะคะ แต่งเป็นใคร ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ หางม้ายาวแบบนี้มีคนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Ariana Grande นั่นเองนะคะ วันนี้ก็แต่งมาในลุคของ The Voice ลุคนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะก็วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ พูดคุยถึงน้ำหอมจาก Ariana Grande ทุกตัวเลยนะคะ แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็อาจจะได้ให้เพื่อนไปแล้วบ้าง หรือว่าปล่อยไปแล้วบ้างนะคะ กลิ่นที่ไม่ได้ถูกจริตกับเราก็ปล่อยไปแล้วบ้าง แต่รับรองว่าได้ดมมาหมดแล้วทุกตัวนะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนที่เป็น Arianators นะคะ หรือว่าคนที่กำลังเริ่มจะสะสมนะคะ หรือว่าใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็มาพูดคุยเม้าท์มอยกันได้นะคะทุกตัวบอกเลยว่าทุกตัวนะคะ ทั้งตัว Limited Edition หายากด้วยนะคะ ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Ari by Ariana Grande นะคะ ก็เป็นตัวแรกที่ออกมาเลยนะคะ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้เรียงว่าตัวไหนออกก่อนออกหลังนะคะ เรียงตามความพอใจล้วนๆนะคะ ในส่วนของโน้ตนะคะที่ได้กลิ่นชัดๆเลยก็จะเป็น Raspberry Pear Marshmallow แล้วก็ Musk นั่นเองนะคะ ก็เป็นน้องปอมขาวขวดนี้นั่นเองนะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นแนวคุณหนูผู้ดีนะคะ มีความ sparkling ก็คือมีความซูซ่าซ่าซ่าคล้ายๆกับกลิ่นแชมเปญนะคะ กลิ่นของเขาจะมีความนุ่มละมุน แต่ว่าก็มีความแสบซ่า แอบเซ็กซี่เบาๆนะคะ คือมันจะได้กลิ่นแบบคล้ายๆความกับคล้ายๆความคาราเมลนะคะ หรือว่าความมัชเมลโล่ ความแชมเปญต่างๆนะคะ ก็คือคุณหนูแหละนะคะ ลุคก็คือคุณหนูผู้ดี แต่ว่ามีความแบบว่าแสบๆ แอบแสบๆ นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้เป็นคุณหนูแบบว่าเรียบร้อยหวาน 100% นะคะ แต่ก็เป็นคุณหนูที่คีปลุคผู้ดีนะคะ แต่ว่าก็แอบมีความแบบกากั่นเล็กๆเบาๆนะคะ นุ่มนวลแต่มีความแสบซ่านั่นเองนะคะ ชอบมาก เป็นตัวที่ชอบมากที่สุดในบรรดาของ Ariana Grande ทั้งหมดเลยนะคะติด Top 5 Top 10 Half Year Favorite ก็ติดด้วยนะคะ Half Year Favorite เดี๋ยวแปะลิงก์ข้างล่างให้ละกันนะคะ ตัวแรกก็เป็น Ariana Grande Ari นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ Sweet Like Candy หรือว่าปอมชมพู โน้ตหลักๆที่ได้กลิ่นชัดๆก็จะเป็น Fruity พวก Blackberry Pear นะคะ ตามมาด้วย Whipped Cream Marshmallow และ Vanilla นั่นเองนะคะ กลิ่นนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบแนวกัวมานหรือว่าแนวหวานหวานขนมขนมนั่นเองนะคะ ส่วนตัวให้เลยว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายที่สุดในบรรดาน้ำหอมทั้งหมดของ Ariana Grande เลยนะคะ คือมันเป็นกลิ่นที่ใช้ง่าย ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ กลิ่นเขาจะมีความหวานอ่อนๆนะคะ เป็นแนวแบบว่าขนมขนมปน fruity นะคะคือเหมาะกับวันที่เราจะแต่งตัวแบบเป็นชุดสีชมพู ชุดเดรสสีชมพู ชุดเดรส หรือว่าเสื้อที่มีแขนตุ๊กตา หรือว่าผ้าทวีตแบบเนี้ยค่ะ แบบนั้นเลย มันจะมีความคุณหนู น่ารักสดใส friendly เป็นสาวที่มองโลกในแง่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็อยากจะลองใช้น้ำหอมของ Ariana Grande เนี่ย ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นปอมม่วงกันบ้างนะคะ หรือว่า Moonlight by Ariana Grande นั่นเองนะคะ โน้ตหลักๆของเขาที่ได้กลิ่นนะคะ ก็คือเป็นความองุ่นองุ่นสะอาดสะอาดนะคะ ปนมากับความ floral เบาๆ และมีความ sandalwood เข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ ดูน้องปอม สีม่วงขวดนี้นะคะ คือขวดเขาจะมีความแบบว่าฮอลโลแกรมด้วยนะคะ ขวดนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบกลิ่นที่เด็กจนเกินไป กลิ่นขนมหรือกลิ่นหวานจนเกินไปนะคะ ตัวนี้เขาจะมีความหวานที่น้อยลง และมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ บุคลิกก็จะเป็นสาวแบบว่า ทะมัดทะแมงนะคะ คือกลิ่นของเขาจะได้กลิ่นของความ sandalwood และกลิ่นของความองุ่นองุ่นผสมด้วยกัน blend มาด้วยกันนะคะ มันทำให้กลิ่นนะมันมีความหวานที่พอดีพอดีนะคะ และมีความสะอาด เหมาะกับสาวที่ทะมัดทะแมง สาวที่ เรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามีความเซ็กซี่มาจาก inner นะคะ เป็นเซ็กซี่แบบสะอาดสะอาดนะคะ เป็นเซ็กซี่แบบดูแลตัวเองเก่งประมาณนี้นะคะ แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นที่หวานมากนะคะ ถัดมาตัวนี้เป็นปอมแดงซึ่งหายากมากๆเลยนะคะ เป็นตัว Sweet Like Candy Limited Edition นะคะ เป็นกลิ่นที่พัฒนามาจากตัว Sweet Like Candy ตัวธรรมดานั่นเองนะคะ กลิ่นก็จะมีความคล้ายกับตัวSweet Like Candy ตัว Original นะคะ แต่ว่าเพิ่มความเป็น Red Berries นะคะ แล้วก็มีความ Cashmere Wood มีความ Wood เพิ่มเข้ามานะคะ ดูซินะคะ ต้องขออภัยที่ทำให้หลายๆคนแบบว่าเกิดอาการคลั่งนะคะ เนื่องจากว่า มันหายากมากเลยนะคะ อันนี้ได้มาก็แบบว่า ไม่สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ <laughs> คือตัวหัวจุกมันหลุดเข้าไปข้างใน แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้หรอกเก็บสะสมไว้นะคะ ในส่วนของกลิ่นนั้นก็คือทำออกมาได้ดีนะคะ ส่วนตัวชอบมากกว่าตัว Sweet Like Candy ตัว Original นะคะ คือมันเพิ่มความเซ็กซี่ เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มาจากตัว Berries แล้วก็ตัว Cashmere Wood นั่นเองนะคะ คือกลิ่นก็เพิ่มความเซ็กซี่ขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นสีชมพูก็จะเป็นความน่ารัก แต่ตัวนี้ก็เพิ่มความเซ็กซี่เข้ามา เพิ่มความมีอะไรนะคะ เสียดายมากๆเลยที่มันเป็น limited นะคะ เพราะกลิ่นค่อนข้างดีมากๆเลยตัวนี้นะคะ ก็อ่ะดูกันเอาไว้ละกัน แล้วก็ลองไปตามหากันดูเผื่อว่ายังมีคนแบบว่าเอามาปล่อยกันนะคะ ตัวสุดท้ายในรุ่นปอมแล้วนะคะ เป็นปอมสีดำนะคะ ชื่อว่า Frankie by Ariana Grande ตั้งชื่อตามพี่ชายของ Ariana Grande นะคะ เป็น for men and women นั่นเองก็เป็นกลิ่น unisex นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็คือจะมีความเผ็ดค่ะ จาก Pink Pepper Cedar และ Sandalwood นะคะ ตัวนี้ก็หายากเช่นกันนะคะ สวยเนาะ ทำไมเขาต้องทำมาให้มันเป็นกลิ่นหายากด้วยนะคะ ในส่วนของกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นของ ความแมนๆเลยค่ะ ใช่ เป็นกลิ่นสะอาดสะอาดหลักๆก็คือมีความ wood แล้วก็ความ pink pepper นั่นเองนะคะ เหมาะกับผู้ชายมากกว่าในส่วนตัวนะ หรือว่าผู้หญิงที่มีความเท่ ความแบบว่าทะมัดทะแมงแบบเท่ๆนะคะ แต่งชุดสีดำ แต่ง เชิ้ตสีดำอะไรเงี้ย แต่กลิ่นก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ คือมันเป็นกลิ่น basic ที่มีความ wood ความ pink pepper อะไรเงี้ยค่ะ ที่มันใช้ได้ ในทั่วๆไปละกันนะคะ แต่ว่าใดๆคือมันหายากนะคะ สวยมาก นี่ และนี่ก็คือบรรดาปอมๆทั้งหมดที่เรามีนะคะ ค่ะ แต่ตัวสีชมพูไป เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การรีวิวน้ำหอมในซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่มีรูปลักษณ์ แบบนี้นะคะ ก็คือสามารถถอดออกได้แบบนี้ จะมีเคส แล้วก็มีตัวขวดน้ำหอมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวที่ดังที่สุดขายดีที่สุดและน่าจะมีคนพูดถึงมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือตัว Cloud EDP หรือว่าน้องเมฆนั่นเองนะคะ แนวของเขาก็จะมาเป็นแนวขนมขนมเหมือนกันนะคะ วิปครีม praline coconut และลาเวนเดอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็หลายๆคนโหวตว่ากลิ่นคล้ายๆกับ Baccarat Rouge 540 ตัวดังตัวแพงกันด้วยนะคะ สำหรับตัวน้องเมฆหรือว่าตัว Cloud EDP นะคะ ส่วนตัวจะได้กลิ่นความเป็นมะพร้าวที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ ถ้าใครไม่ชอบความมะพร้าวความครีมมี่นะคะ ผ่านไปก่อนได้เลย ซึ่งส่วนตัวก็ปล่อยน้องไปนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้อินกับกลิ่นมะพร้าวนะคะ คือกลิ่นค่อนข้างจะมีความหนักอยู่นะคะ เป็นมวลใหญ่ๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นขนมความครีมมี่เนี่ย รับรองว่าจะ ตึบหรือว่ามึนได้นะคะ คือกลิ่นค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ขนมแบบแพงๆ ไม่ได้เป็นขนมหวานหวานนะคะ เป็นหวานแบบพอดีพอดี และที่สำคัญคือมันมีความแบบว่าถุงมือยางอะอธิบายไม่ถูกนะคะ มันจะมีความถุงมือยางพลาสติกกี้แบบอธิบายไม่ถูกนะคะ ก็ลองไปดมกันดูได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าต้องมีความชื่นชอบในแนวของ coconut หรือว่ามะพร้าว วิปครีมหนักๆ เบเกอรี่หนักๆ กลิ่นหนักๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะมีบุคลิกที่ unique แอบเท่ๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้หวานมากถึงแม้จะเป็นกลิ่นขนม แต่เขาเป็นกลิ่นขนมที่บอกไปแล้วนะคะว่ามัน unique มากๆเลยนะคะยังก็ถ้ามีโอกาสก็ลองดูแล้วกันนะคะ ตัวต่อมานะคะชื่อว่า Thank You Next by Ariana Grande หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะ เรียกกันว่าน้องหัวใจแตกนั่นเองนะคะ แนวกลิ่นของเขานะคะมีความขนมแบบขนมขนมนะคะ มะพร้าวมาการองราสเบอร์รี่นั่นเองนะคะ บอกเลยว่ากลิ่นนี้นะคะมีความขนมขนมขนมที่สุดนะคะ ถ้าใครที่ชอบขนมแบบจัดเต็มจัดหนักเป็นขนมแบบมีความแบบเรียกว่าอะไรอะ fruity หนักๆนะคะ มะพร้าวหนักๆ มาการองหนักๆนะคะ จัดได้เลยคือมันหวานหวานและขนมขนมนะคะ และที่สำคัญคือกลิ่นเขาแบบโอ้โห จึ้งมากติดทนมาก ส่วนตัวที่ไม่ได้เก็บเนื่องจากว่ากลิ่นของน้องเขาอะค่ะมีความสังเคราะห์มากเกินไปนิดนึงในส่วนตัวของเรานะคะ คือเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นที่มีความสังเคราะห์ คือชอบกลิ่นแบบว่า fruity หนักๆเลยนะคะ แบบว่าเป็นมาการองอะนึกถึงมาการองได้คือมันกลิ่นแบบนั้นเลยนะคะ มันเป็นกลิ่นขนมที่มีความสังเคราะห์ ความหวานหวานลูกอมปึ้มนะคะ ขนมปึ้มเบเกอรี่ปึ้มนะคะ เหมาะกับใครก็เหมาะกับสาวที่ชื่นชอบความหวาน เป็นหวานในจินตนาการนะคะ หวานแบบเดินเข้าไปในเบเกอรี่เฮาส์บ้านขนมหวานแบบนั้นเลยนะคะ ต้องเป็นสาวหวานจริงๆเท่านั้น ไม่เช่นนั้นก็อาจจะมึนได้นะคะ แต่ว่าแพ็กเกจของเขาน่ารักจริงๆ confirm นะคะ ตัวต่อไปชื่อว่า REM นะคะ เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่ตั้งชื่อตามชื่อเพลงของ Ariana Grande นะคะ ตัวนี้มาในแนวของความคาราเมล salt fig lavender และ sandalwood นั่นเองนะคะ ส่วนตัวว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างจะมีความยูนิเซ็กเช่นกันนะคะ มาในแนวของความคาราเมลและความ salt นะคะ มันเหมือนกับเป็นกลิ่นแบบ salted caramel ประมาณนั้นนะคะ ที่มีความ fig เพิ่มมาด้วยนะคะ fig เนี่ยกลิ่นของเขาก็จะมีความแบบว่าอุ่นๆกรุ่นๆนะคะ รวมถึงตัว lavender ที่ทำให้กลิ่นมีความแบบว่า masculine นะคะ รวมถึงตัว sandalwood ที่ทำให้กลิ่นดูมีความสะอาดสะอาดนะคะ รวมๆเนี่ยกลิ่นก็คือจะเป็นกลิ่นของความสะอาดนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกลักษณะที่ยูนิคไม่ซ้ำใครนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง มีความแมนๆเท่ๆหน่อยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว Cloud คือตัว Cloud เขายังมีความหวานความกรุ่นๆความขนมอะค่ะ แต่ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยขนมนะคะ จะออกไปในโทนของความสะอาดสะอาดมากกว่านะคะ แล้วก็ผู้ชายก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ลองไปหาดมกันดูแล้วกันสำหรับ REM by Ariana Grande นะคะ มาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะ God is a Woman by Ariana Grande นะคะ ตั้งชื่อตามชื่อเพลงอีกแล้วนะคะ ก็เป็น Fruity Floral แนวสบายๆ ใช้ง่ายนะคะ หวานๆ ตามสไตล์ของเขาเลยนะคะ โน้ตหลักๆก็จะมี Pear Turkish Rose Vanilla แล้วก็ Sandalwood นั่นเองนะคะ นี่เป็นน้องคนนี้นะคะ สามารถถอดได้แบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยตอนโฆษณาออกมาดูมีความแบบสีม่วงมากเลยนะคะ แต่จริงๆมันจะออกแบบนี้เลยสีเทาๆแบบนี้นะคะ ตัวกลิ่นกับตัวโน้ตเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยจับอะไรได้สักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าเราจับโน้ตไม่เก่งก็ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมนะคะ คือกลิ่นของเขาจะมีความใช้ง่ายมากๆเลยเป็น Fruity Floral ที่แบบมีความละมุนละมุนนะคะ วานิลาเบาๆนะคะ คือกลิ่นมันคล้ายๆกับตัวพวกDavidoff Cool Water Intense นะคะ อะไรพวกนั้นนะคะ คือมันมีความแบบหวานๆเบาๆใช้ง่าย แต่มันจะมีความสังเคราะห์นิดๆนะคะ แล้วก็มีความถุงมือยางนิดๆที่มีอยู่ในตัว Cloud นั่นเองนะคะ แต่พอมารวมๆกันแล้วคือมันจะมีความสวยหวานละมุนละมุนนะคะ แต่ว่ามันมีแอบมีความลึกลับบางอย่าง บอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็จะค่อนข้างเป็นหญิงสาวที่มีความเรียบร้อยแต่แอบแฝงอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเป็นคนที่แอบมีความลับ เป็นหญิงสาวที่แอบมีความลับหวานๆแต่แอบมีความลับอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ง่ายๆเลยในชีวิตประจำวันนะคะ God is a woman ตัวถัดมานะคะก็เป็นตัวที่พัฒนามาจากตัวเมฆปกติตัวธรรมดานะคะ เป็นตัว Cloud Intense นั่นเองนะคะ หรือว่าน้องเมฆดำนะคะ ตัวนี้โน้ตถ้าเทียบกันกับตัว Cloud EDP แล้วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่เหมือนจะเพิ่มตัวพวก Ambroxan แล้วก็ Cashmeran เข้ามานะคะ มาพูดถึงความแตกต่างระหว่างตัว Cloud ธรรมดาแล้วก็ตัว Cloud Intense นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัว Cloud Intense มีความใช้ง่ายกว่านะคะ คือเขาจะเพิ่มความสดชื่นบางอย่างเข้ามา และลดความขนมขนมลงไปนะคะ จากตัว Cloud ตัว Original ที่มันมีความขนมขนมมากๆ ความ praline มากๆเนี่ยนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีความสดชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถ้าใครที่แบบว่าตัว Cloud แล้วรู้สึกว่ามันหวานไปหรือว่ามันมีความ creamy มากเกินไปนะคะ ตัว Cloud Intense ก็น่าจะตอบโจทย์ แต่ข้อเสียก็คือว่าเขาหาซื้อยากมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะมีขายอยู่ที่อเมริกาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ออสเตรเลียก็ยังไม่เข้ามาเลยนะคะยังไงก็ถ้าใครที่ชอบ Cloud อยู่แล้วก็ควรจะเก็บตัว Cloud Intense ด้วย แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัว Cloud ธรรมดาเนี่ยมันหนักเกินไปก็ลองตัว Cloud Intense ได้นะคะ มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Limited อีกแล้วจ้า ชื่อว่า Thank You Next 2.0 นั่นเองนะคะ มาในแนวกลิ่น Fruity Floral หวานๆนะคะ เปิดมาด้วยความ Strawberry Apple Pomegranate นะคะ ตามมาด้วยความ Floral และปิดท้ายด้วย Marshmallow แล้วก็ Musk ค่ะ นี่น้องหัวใจสีม่วงพาสเทลแบบนี้นะคะ เป็นสีม่วงที่ถูกต้องในส่วนของแพ็กเกจเอาไปเลย 10 เต็ม 10 นะคะ ในส่วนของกลิ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความ fruity ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ จากตัว Apple Juice นั่นเองนะคะ แล้วก็ Strawberry นะคะ กลิ่นค่อนข้างจะมีความหวานหวานนะคะ เป็นสายหวานแบบ 100% นะคะ ถ้าเป็นแบบน้ำผลไม้ก็คือหวาน 100% นะคะ ยังไม่ถึงกับขั้น 120 นะคะ ก็ยังอยู่ในขั้นที่ว่าหวาน 100% อยู่นะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากตัว Original ที่เป็นตัวสีชมพูนะคะ คือตัวนั้นค่อนข้างจะขนมกรุบนะคะ ขนมขนมมาการองสังเคราะห์อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีความ fruity ที่ยังเป็นแนวที่เราชอบอยู่นะคะ คือต้องปล่อยให้เขา dry อะค่ะ กลิ่นเขาถึงจะพอดีพอดี เปิดมาเนี่ยมันอาจจะหวานไปนิดนึงนะคะ แต่พอกลิ่นเริ่ม dry แล้วดีนะคะ จึ้งเลยนะคะ ก็เหมาะกับสาวที่ชื่นชอบความหวานสดใส เป็นหวานแบบ 100% นะคะ ต้องเป็นหวานจริงๆนะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าหวานจนแบบว่า มึนหัวนะคะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็ใครที่เป็นสาวหวานก็ฝากไว้เลย แต่ว่าอีกแล้วหายากอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ไอก็ต้องลองไปตามหากันดูละกันนะคะสำหรับ Thank You Next 2.0 นะคะ และถ้าต้องเลือกน้ำหอมขวดเดียวจาก Ariana Grande จะเป็นขวดไหนนะคะ ก็ต้องขอยกให้เป็นขวดนี้เลย Ari by Ariana Grande หรือน้องปอมขาวนั่นเองนะคะ ส่วนตัวเราให้เลย100เต็ม10 คือเขารวมความ ทุกอย่างที่เราต้องการไว้ในนี้ค่ะ มีความหวาน มีความแอบ luxu แอบเซ็กซี่ คาราเมล ความ sparkling คือมันมีทุกอย่างเลยนะคะ อยากจะให้ได้ลองกันมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ Ari by Ariana Grande นั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกันไหมนะคะ ยังไงเพื่อนๆที่มีน้ำหอมของ Ariana Grande ชอบตัวไหนมากที่สุด ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะสำหรับคนที่รัก Ariana Grande เหมือนกันเนาะส่วนตัวชอบ Ari มานานแล้วตั้งแต่เขาจะทำน้ำหอมอีกนะคะ คือชอบความตัวเล็ก ชอบความเสียงดี แล้วก็ชอบความ เขาเรียกว่าอะไร iconic ของเขานะคะ ผมหางม้าของเขาก็คือแบบว่าเป็นที่จดจำมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน และจะบอกว่าเราได้ยินข่าวมานะคะ จากทาง Instagram ที่เขาเป็นแฟนคลับของ Ari เนี่ยเขาอัปเดตว่าตอนนี้ Ari ได้เซ็นสัญญา ไม่ใช่สัญญาเกี่ยวกับเพลงนะคะ เป็นเซ็นสัญญาเกี่ยวกับการทำน้ำหอมนี่แหละนะคะ ไปเซ็นสัญญากับบริษัททำน้ำหอมนะคะ ซึ่งอีกไม่นานเนี่ยเราน่าจะได้เห็นน้ำหอมตัวใหม่จาก Ari ที่น่าจะไม่ใช่ลายพวกนี้แล้วนะคะ น่าจะเป็นบริษัทน้ำหอมใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ยังไงก็ลองติดตามกันไว้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะทำศิลปินคนไหนอีกก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว Have a good day. See you again later. Bye bye.